รื่องของสุขภาพคนที่ดีก็ตามมาด้วยนะคะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้กรุงเทพมหานครเองก็น่าจะเผชิญความท้าทายหลายอย่าง โดยเฉพาะมิติด้านสาธารณสุขมีอะไรบ้างลองดูกันนิดหนึ่งนะคะ คือเมื่อวานนี้ค่ะผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ก็ชูความสำเร็จเรื่องนโยบายสาธารณสุขเช่นเดียวกัน ด้วยโครงการการตรวจสุขภาพฟรี หนึ่งล้านคนได้ทุกคนไม่จำกัดสิทธิ์ซึ่งจะเปิดยาวไปถึงเดือนกันยายนปี หกเจ็ด เลย แต่คำถามก็คือถ้าตรวจและพบว่าป่วยจะส่งไปรักษาที่ไหน เพราะไม่ได้ติดตามว่าจะรักษาอย่างไรนะคะ ในขณะที่ผู้ป่วยกทมเองก็ยังเผชิญกับปัญหาใบส่งตัวจากคลินิกชุมชนอบอุ่นอยู่เลย ด้านของรองทวิดาก็ย้ำว่าความพยายามในการพัฒนาระบบสุขภาพของคนกรุงเข้าถึงง่ายใกล้บ้านโดยในปีที่สองของการทำงานจะยกระดับศูนย์บริการสาธารณสุขให้ทันสมัย และสร้างใหม่อีก ยี่สิบเอ็ด แห่งจากเดิมที่มีอยู่แล้ว หกสิบเก้า แห่งค่ะ
แต่ถามว่าเรารู้ไหมว่าเราต้องพัฒนากองทัพด่านหน้าของเราด้วยที่เป็นศูนย์บริการสาธารณสุขและเป็นสถานพยาบาลต่างๆเรารู้ค่ะเพราะฉะนั้นอีกสองปีที่จะมาถึงนี้นะคะศูนย์บริการสาธารณสุขทั้งหมดของกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งมีอยู่ในทั้งห้าสิบเขตค่ะเขตวังทองหลางนะคะแต่เดี๋ยวเขตวังทองหลางจะอยู่ในปีหกเก้าของเราในการเพิ่มศูนย์บริการสาธารณสุขในขณะเดียวกันเรากระจายศูนย์บริการสาธารณสุขทั้งหมดใหม่นะคะเราจะมีการสร้างใหม่ยี่สิบเอ็ดแห่งนะคะจากของเดิมทุกคนอาจจะมีความรู้สึกว่าศูนย์บริการสาธารณสุขหน้าตามันคล้ำๆหน่อยนะคะหว่างคิ้วมีเมฆดำนิดนึงมันหมองหม่นไปหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะปรับปรุงทั้งหมดให้เป็นสูงมาตรฐานอย่างที่ในภาพ
เครือข่ายภาคประชาชนปลุกกรุงเทพนะคะ คุณนิมิตเทียนอุดมเคยยื่นสมุดปกขาวบอกว่า สอง ปีผู้ว่าชัชชาติ ระบบสุขภาพยังไม่เข้มแข็งหลังจากเจอปัญหาผู้ป่วย สิทธิบัตรทอง กทม ต้องขอใบส่งตัวไปที่โรงพยาบาล ในขณะที่ศูนย์บริการสาธารณสุขก็ยอมไม่เปิดรับลงทะเบียนคนไข้สิทธิบัตรทองเพิ่มค่ะ
ประชาชนในกทมเจอปัญหาเรื่องใบส่งตัวใช่ไหมแล้วก็มีการเรียกร้องว่าขอให้ศูนย์บริการสาธารณสุข รับมากขึ้นได้ไหม ผู้ว่าก็มีนโยบายว่าควรจะต้องรับมากขึ้นแต่ศูนย์บริการเจ้าหน้าที่สาธารณสุขบอกว่าฉันก็รับได้เท่านี้ฉันไม่สามารถทำได้มากไปกว่านี้แล้วเนี่ย ผู้ว่าเองก็ทำอะไรไม่ได้ก็เจองานยากแล้วก็เจอ เจอความเป็นระบบราชการในกทมซึ่งไม่ว่าชัชชาติเก่งกว่านี้ก็ก็ลำบากอ่ะผู้ว่าชัชชาติอยู่อีกสี่ปีผมว่ามันก็เปลี่ยนยากอ่ะ
คุณนิมิตบอกนะคะ แม้ก่อนหน้านี้จะมีการทำโครงการแซนด์บ็อกซ์ระบบสุขภาพกทม ซึ่งก็ต้องชื่นชมในส่วนของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ที่ยกระดับการให้บริการทลายกำแพงข้ามสังกัด แต่ก็พัฒนาเพียงจุดเดียว อยากจะให้ทั่วกรุงเทพมหานครเป็นแบบอย่างโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ด้วย นอกจากนี้ยังไม่เห็นการยกระดับศูนย์บริการสาธารณสุขให้เท่าเทียมกับโรงพยาบาลอำเภอ ซึ่งคนกรุงเองก็ยังมีหน่วยบริการประจำตามสิทธิ์ไม่เพียงพอด้วย เมื่อเกิดปัญหาใบส่งตัวการแบ่งโซนสุขภาพหรือว่า Health Zoning จึงล้มเหลวนั่นเองค่ะ ที่เรายกตัวอย่างไปนะคะก็เป็นรูปธรรมของการทำงานในกรุงเทพมหานครซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือสมุดปกขาวที่เครือข่ายภาคประชาชนกำลังทำงานอยู่กับสิ่งที่เป็นนโยบายของคุณชัชชาตินโยบายเก้าดีเก้าด้านนั้นไปด้วยกันได้หรือไม่นักวิชาการอิสระนะคะที่ติดตามการทำงานของกรุงเทพมหานครก็ให้ข้อมูลเรื่องนี้กับเรานะคะคุณผู้ชมดิฉันเริ่มแบบนี้ก่อนนะคะเพื่อทำให้เห็นภาพมากขึ้นว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยตั้งต้นมาจากการมีแผนพัฒนากรุงเทพมหานครตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าแผนนี้ก็มาจากการรับฟังจากภาคประชาชนด้วยเหมือนกันถัดมาก็เริ่มมีการหาเสียงกันเกิดขึ้นและผู้ว่าชัชชาติก็ชูนโยบายเก้าดีเก้าด้านออกมาเป็นสองร้อยสิบหกนโยบายตอนนี้น่าจะเหลือสองร้อยสิบเอ็ดนโยบายแล้วนะคะแต่ก็เป็นนโยบายที่ลงไปสอบถามประชาชนเช่นเดียวกันแล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมจะจำกันได้ว่ามีเครือข่ายภาคประชาชนที่ยื่นสมุดปกขาวเพื่อต้องการให้เป็นทิศทางที่ประชาชนอยากจะเห็นการพัฒนาเมืองค่ะแต่โดยสรุปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นแผนพัฒนากรุงเทพมหานครปีห้าหกหรือนโยบายเก้าดีเก้าด้านรวมถึงสมุดปกขาวเองก็ค่อนข้างมีทิศทางที่สอดคล้องกันเพราะว่าเป็นสิ่งที่ภาครัฐเนี่ยนะคะตั้งคำถามมาจากภาคประชาชนนั่นเองนโยบายเก้าดีเก้าด้านเนี่ยนะคะมีตั้งแต่เมืองน่าอยู่เมืองปลอดภัยเมืองทันสมัยเมืองเป็นธรรมเมืองสร้างสรรค์และก็เมืองของการมีส่วนร่วมก็เป็นนโยบายที่คุณชัชชาติลงพื้นที่ไปถามประชาชนมาก่อนหน้านี้ส่วนหน้าตาของสมุดปกขาวค่ะอีกกราฟิกหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นเลยว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการจะเห็นมันก็จะมีประเด็นคล้ายๆกันอยู่หกประเด็นก็คือเรื่องของเมืองน่าอยู่เมืองปลอดภัยเมืองทันสมัยเมืองเป็นธรรมซึ่งมีความคล้ายกันค่ะแต่ถ้าถามนะคะว่าสิ่งที่ประชาชนเสนอไปกับนโยบายเก้าดีเก้าด้านที่คุณชัชชาติกำลังทำอยู่นี้มันตอบโจทย์กันมากน้อยแค่ไหนอาจารย์ปุญญดาชัยราชนะคะซึ่งเป็นนักวิชาการอิสระมองว่า นโยบายของผู้ว่ากทมสอดคล้องกับสิ่งที่ภาคประชาชนเสนอก็จริงแต่ว่าโดยภาพรวมการทำงานตลอด สอง ปีที่ผ่านมานี้เน้นไปที่เรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไม่น้อยนะคะแต่เรื่องของระบบการทำงานกลไกการติดตามตรวจสอบอาจจะต้องมีการต่อยอดเพื่อจะได้ทำให้ประชาชนเห็นภาพมากขึ้นว่ากทมทำอะไรไปแล้วบ้างเพราะต้องยอมรับค่ะเวลานี้ภาพจำของกทมภาพจำในช่วงแรกเนี่ยนะคะดีพอสมควรแต่ก็ยังวัดผลได้ไม่ชัดเจนในบางเรื่องอย่างเช่นนโยบายที่เกี่ยวข้องกับมิติศิลปะวัฒนธรรมการพัฒนาย่านเมืองต่างๆให้น่าอยู่เป็นแนวคิดเป็นคอนเซปต์ที่ดีแต่ยังไม่มีกรอบการทำงานหรือการประชาสัมพันธ์ที่ชัดเจนและถ้าจะประเมินว่าการทำงานของกทมนั้นตรงกับสมุดปกขาวหรือไม่การขับเคลื่อนถือว่าขับเคลื่อนไปเยอะตามแนวทางแต่ว่าสิ่งที่ประชาชนรู้สึกว่าไม่ชัดเจนนะคะก็คือยังไม่เห็นภาพนะคะว่ากรุงเทพมหานครทำอะไรตามสมุดปกขาวไปแล้วบ้างจึงจำเป็นต้องมีกลไกในการติดตามตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ
มันเหมือนมีความเปลี่ยนแปลงช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอ๋อมีการเปลี่ยนไฟนะมีการปรับปรุงทางเท้ามีผู้ว่าลงพื้นที่มันเหมือนว้าวในช่วงแรกอะแล้วมันก็หายไป มันเหมือนช่วงนี้ทุกคนก็จะรู้สึกเหนื่อยกับ กับกรุงเทพมหานครค่อนข้างมากพอสมควร ถ้าย้อนกลับไปดู strategy ของการสื่อสารอะอันนี้อาจจะเป็นจุดบอดหนึ่งของกรุงเทพมหานครเลยก็ว่าได้เพราะเท่าที่ผ่านมากรุงเทพมหานครพยายามสื่อสารทำงานในลักษณะเส้นเลือดฝอยคือเข้าไปถึงประชาชนในพื้นที่แต่ เวลาที่เรารับรู้ข่าวสารอะเราจะไม่จำในสิ่งที่มันเป็นเส้นเลือดฝอย เราจะจำในสิ่งที่มันแบบ กระแทกใจอะอะไรก็ตามนโยบายที่มันแบบยิ่งใหญ่แล้วมันกระแทกใจเราจะรู้สึกว่า มันได้รับการ แก้ไขหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอันนี้กรุงเทพมหานคร ขาดไปเลย ฉะนั้นภาคประชาชนไม่รู้ภาคประชาสังคมไม่รู้ เขาก็ไม่ผิดที่เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการเซิร์ฟ จากสิ่งที่เขาเสนอไปอ่ะก็มันก็เลยทำให้ช่วงที่ผ่านมามันมีความรู้สึกว่าสมุดปกขาวมันไม่ได้เดินไปไหน
โดยสรุปนะคะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าการพัฒนามิติของโครงสร้างเนี่ยตอบโจทย์แล้วในมิติของเมืองน่าอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สีเขียวเมืองสาธารณ พื้นที่สาธารณะลดฝุ่น การเพิ่มไฟฟ้าการปรับทางเท้าขุดลอกคูคลองนี้ถือว่าประสบความสำเร็จไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นภาพชัดค่ะ แต่ในเรื่องของระบบกลไกการทำงานอย่าง ทราฟฟี่ฟองดูเนี่ยถ้าลองเทียบกับประชาชนในกรุงเทพมหานครทั้งหมดกับตัวเลขที่เข้าไปร้องเรียนก็ยังถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่างกันพอสมควรอาจจะมีคนที่เข้าไปร้องเรียนเนี่ยไม่มากสักเท่าไหร่ในมุมมองของนักวิชาการนะคะรวมถึงฐานข้อมูลของกรุงเทพมหานครในเวลานี้ธรรมนูญแผนแต่ละชุมชนแนวทางตรงนี้อาจจะยังมีความชัดเจนไม่มากพอด้วย แล้วก็รวมถึงการสนับสนุนการลงรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับมิตินามธรรมต่างๆศิลปะการพัฒนาเมืองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้องลงรายละเอียดให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นและประ, ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับรู้ได้มากขึ้นว่ากรุงเทพมหานครกำลังทำอะไรอยู่แล้วก็มีข้อเสนอต่อด้วยนะคะว่าถ้าหากต้องการติดตามนโยบายของกรุงเทพมหานครอาจจะต้องมีการทำข้อมูลวางระบบขึ้นมาให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการตรวจสอบได้ tracking ให้ชัดไปเลยว่านโยบายไหนทำอะไรไปแล้วบ้างและประชาชนได้ประโยชน์ตอบโจทย์สมุดปกขาวอย่างที่ภาคประชาชนได้เสนอไว้ในช่วงของการหาเสียงผู้ว่าของกรุงเทพมหานครหรือไม่นี่ก็เป็นภาพรวมนะคะที่เราพยายามรวบรวมมาให้เห็นถึงการตรวจการบ้าน สอง ปีของการทำงานทีมผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ต่อจากนี้คงต้องดูกันต่อนะคะอีกหลายโจทย์ท้าทายที่เล่าไปแล้วว่าจะสามารถแก้ปัญหาให้เมืองน่าอยู่ได้จริงๆหรือไม่